สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นคุณชายนะครับ โอ้ my god ก๋วยเตี๋ยวเรือคุณชาย ไม่มีสาขา อ๋อมี กล้วยทอดกล้วยปิ้งด้วย เอาตรงไหนดีครับ
เป๊ปซี่
โอเลี้ยงแก้วหนึ่งนะครับเส้นเล็ก
ขนมจีนไหมคะ
โอ้มาไม่ทันวันนี้ของขายเกลี้ยงเลยครับ เอาอันนี้ก่อนครับ โอเลี้ยงแก้วหนึ่ง พี่เอาอะไรครับ เป๊ปซี่โอเคโอเค
เป๊ปซี่สอง หิวน้ำเนี่ยหิวน้ำ
ผู้คนเยอะแยะมากเลยนะครับ เราทำไมคนรับออเดอร์เราถึงไม่ใช่คนคนนั้น มีขนมด้วยเหรอ เรามาเดินดูขนมด้วยครับ อ๋อ มีสาคูข้าวเกรียบปากหม้อด้วย น่ากินเหมือนกันนะ
มีตะโก้มีข้าวเหนียวมีกล้วยเชื่อมมีเปียกปูน
อันนี้ตะโก้ใช่ไหมพี่
มีตะโก้นี่ข้าวเหนียว
โอ้
125ครับ
อันนี้คืออะไรพี่
หวานด้านนู้นอันนี้คือกระเพาะทรงเครื่องอันนี้คือเป็นมะม่วงกวน
อ๋อ อ๋อ มะม่วงกวนโอเค
มะม่วงกวนอร่อยมากพี่ ลองชิมหน่อยลองชิมหน่อยชิมก่อนมาเร็ว แต่หนูอยากให้ลูกค้าชิมเพราะว่าของเพิ่งจะมาสินค้าเพิ่งจะมา บอกว่าอร่อยมากเขาบอกอร่อยหนึบหนับหนึบหนับ
ขออนุญาตครับ
นี่มะม่วงจ้ะอันนี้เรียกอุ้ยจ้ะ
ขอบคุณครับ เยี่ยม ข้าวโพดด้วย
อ่า
ข้าวโพดขายยังไงครับ
โพด60 บาทพี่ อร่อยจ้ะพี่ข้าวโพดไร่นะ
เดี๋ยวเอาถุงนึง อันนี้ไอศครีมไผ่ทอง อันนี้ขายยังไงพี่ เอากล่องหนึ่ง แล้วก็มาถึงแล้วนะครับ กับก๋วยเตี๋ยว เรือ ของเพื่อนเอา ใหญ่ อันนี้คือ บะหมี่ครับชามเล็ก ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งแล้วก็โอเลี้ยง แล้วรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ แป๊บเดียวนะครับ อิ่มไปแล้วนะครับเกลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็ ข้าวโพดก็หมดไปแล้ว4 ฝักครับ อันนี้คือ
ปากหม้อ
อะไรนะ
สาคู
อะไรนะ
สาคูกับปากหม้อ
ข้าวเกรียบปากหม้อสาคูนะครับ อันนี้แกะให้ในสิพี่เยา
จุ่มมาก
กินช่วยกันกินช่วยกันกินให้หมด แล้วค่อยไปลดวันหลัง แกะเลยแกะเลยแกะเลย
ใช้ช้อน ใช้ช้อนอันนี้ก็ได้
แกะเลยแกะเลย
ชิมก่อน
ร้านนี้เขาดีอย่างหนึ่งว่าเขามีแผงขนมขายด้วยนะครับ แกะเลยแกะเลยครับ แกะให้สวยๆหน่อยได้ไหมครับ อันนี้ก็คือ ขนมอะไรนะครับจำชื่อไม่ได้แล้ว
ด้วย
ขนมถ้วย
พรุ่งนี้ไม่ต้องมาร้านหยุดขอใช้ตังค์ก่อน
หลายๆอย่างก็อร่อยดีนะครับ ครัวเขาโล่งดีจัง ร้านนี้นอกจากอาหารอร่อยแล้วก็มีเพลงนักร้องบ้านนอกให้ฟังด้วยนะครับ
มันหมดหมดไม่ธรรมดา อันนี้ไม่โดนนะ
เมื่อ เอา นึกว่าเป็นเพลงนักร้องบ้านนอก อ้าว
โอเคพี่พอพี่ขอบคุณมาก
ครับ
ใจพ่อสวัสดี
สวัสดีครับ
คิดถึงผมหน่อยไหมครับ
เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆเดินเลาะอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับ อันนี้คือกล้วย ร้านอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงราชพฤกษ์พบกับก๋วยเตี๋ยวเรือ คุณชายเจ้าแรกตลิ่งชันนะครับหยุดทุกวันพุธและไม่มีสาขาด้วย อันนี้เรามาช้านิดหนึ่งแต่เราก็ได้อร่อยไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับมีความสุขกันทุกคนครับ